Trick and Tips.
Trick and Tips ค่ะ
And Tips
วันนี้เราจะมาดูเรื่องอะไรกันนะคะน้องยู
ดูเรื่องการ
ความแตกต่างใช่ไหมครับระหว่างตัวมอเตอร์
แต่ความแตกต่าง
สอง ตัว สอง แบบ
ครับ
ได้แก่ อันนี้เรียกว่า
Medium Motor กับ
อ่า medium motor กับ large motor นะคะ
Large Motor ครับ
ถ้าในส่วนของตัว medium motor อันนี้อ่ามันจะเร็วกว่า
เร็วกว่า
เวลารอบการหมุนมันจะเร็วนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว large motor มันจะเป็นอ่าในส่วนของกำลัง
กำลัง
อ่าเพราะว่าข้างในมันจะมีตัวเฟืองข้างในมันจะช่วยในเรื่องของกำลังแรงในการหมุนมันจะดีกว่านะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของความแตกต่างของตัวนี้สิว่ามันต่างกันยังไง ไหนเราสาธิตให้ดูหน่อยสิ
นี่ครับ
อ่าถือไว้นะครับ
มันช้ากว่าครับ
ปึ๊บ ตัวไหนช้ากว่าเอ่ย
ตัวนี้ครับ
อ่าตัวนี้มันจะช้ากว่านะคะ เหมาะสำหรับตัวหุ่นที่เราต้องการใช้ในให้มันอ่าในส่วนของกำลังในเรื่องกำลัง แต่ถ้าเกิดเป็นในตัวนี้
แต่ว่านี้ ไม่ใช้ในกำลัง
อ่าในส่วนนี้จะเหมาะสำหรับตัวหุ่นที่เราต้องการใช้ในส่วนของเรื่องของเวลานะคะ ในส่วนนี้ก็คือขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของในการทำหุ่นนั่นเอง ว่าเราต้องการหุ่นออกมาในรูปแบบไหน เราก็เลือกใช้มอเตอร์ที่เหมาะสมกับตัวหุ่นตัวนั้นนะคะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
ลากันไปก่อน บ๊ายบา
บาย
ย